นู่นครับทางขึ้นมานู่น นี่ประมาณครึ่งทางแล้วฮะ โอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมวันนี้ก็เดินทางมาที่วัด พนมศิลาหรือเขาสวายนะครับโอเคนี่ทางเดินขึ้นครับโอเคไปเดินดูกันนะครับเด็กๆน้อยเดินขึ้นไปแล้วโน่นทางโน้นสุดเดือบ ไปแล้ว โอ้โห ได้ออกกำลังกายแน่นอนวันนี้ครับผม สุดยอดครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ โอ้วันนี้ เดิน ขึ้นมาแล้วครับผมข้างบนนี้ อันนี้ได้มากราบไหว้หลวงพ่อ พระพุทธปางสายญาติอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยที่เราก็จะไปโน่นทางโน้น กราบไหว้นะครับเขาพนมสวายนะครับใครอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็ย่อมรู้จักดีว่าเขาสวายนะครับโอเค ครับไปเดินไปดูกันครับวันนี้แดดค่อนข้างร้อนมากๆครับ เอาโอเคไป โอเคสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงทางขึ้นของเขาพนมสวายแล้วนะครับผมโอเคเดินไปข้างหน้านู้นครับ โอ้โห อ่าเด็กๆเดินไป ยังไง หนาวไหม <laughs> โอเคเดินไปข้างหน้าอีก ประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะครับผม ช่วงก็จะลาดชันนิดนึงอะ โอเคเลย นี่คือสภาพอากาศร้อนนะฮะ นู่นครับทางขึ้นมานู่น นี่ประมาณครึ่งทางแล้วฮะ สภาพอากาศก็ร้อนนะครับผม ถามว่าร้อนไหมครับไม่ไม่ครับผม ไม่เหลือครับ อ่ะไปเดินไปข้างใน ครับพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวจะเดินจะถึง ครึ่งทางแล้ว นี่ครับองค์พระประธานนะครับผม สูงสุดมากครับ โอ้นะครับผม อ่ะ โอเค นะตอนนี้เราก็จะเดิน รอบองค์พระประธานนะครับ ข้างล่างนู่นก็จะเป็นหมู่บ้านครับ นี่อยู่บนเขาพนมสวายเลยครับผม เดินขึ้นมา ไหว้แล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นประเพณีการขึ้นเขาพนมสวาย นะครับ แต่วันนี้ก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับร้อนมากๆเลยฮะ ก็เลย ผู้คนก็อาจจะไม่ค่อยมาอาจจะมาช่วงเช้ากับช่วงเย็นทีเดียวเลยครับ จุดชมวิวนะครับที่ เขาพนมสวายก็จะประมาณนี้เลยครับ นะ ก็จะเดินรอบๆโอเคในเวลา เดินลงแล้วครับ ทางเดิมนี่แหละครับผม มีใจก็ตามมาครับผม <laughs> แต่วันนี้ ร้อน